อ๋อ เอ้ยนะครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมกระดิกกันแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้นะครับจะมาทำอะไรนะครับมา สอนทุกท่านนะครับกับ3นะครับผม กับดักนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ที่คุณต้องควรรู้เอาไว้ในการแกล้งเพื่อนนะครับ จากภาค หรือว่าเวอร์ชั่นที่ 0.13.0 นะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับ ก่อนแรกเนี่ยผมจะสร้างก่อนนะครับว่า ผมก็จะให้ทุกคนนะครับร่วมสนุกด้วยกันในการทำ ครับผม กดผิด ในการร่วมสนุกนะครับในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับผม ครับมาทำร่วมสร้างกับดักด้วยกันนะครับ นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซิส999นะครับผม IP ผมจะตั้ง IP ไว้นะครับ เอาเป็น 990691 ย้ำ 990691 นะครับ IP นี้นั่นเองครับผม ใครจะเข้ามาครับก็เข้ามาได้นะครับผม ผมจะสร้าง IP ไว้เองนะครับ แต่สร้างเนี่ยมันต้องใช้ตังค์เยอะมากนะครับก็ให้ทุกคนนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ IP นะครับอยู่ 24 ชั่วโมงครับผมเล่นทุกครั้งนะครับ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เข้ามานะครับผม จะมีจำนวนจำกัด ตั้ง 50 คนนะครับผม นะครับ ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะฮะ นะครับเข้าไปก่อนเลย เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับมาร่วมสร้างกับดักด้วยกันนะครับ นะฮะ เนี่ยในคลิปอาจจะดูแหลกนะครับแต่เล่นจริงๆนี่โคตรไม่แหลกอ่ะคือไม่แหลกอ่ะ ฮะไม่แหลกอะบอกเลยนะฮะ เพราะว่าโปรแกรมอัดมันอันนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาสร้างก่อนเลยนะครับ วิธีการสร้างนะครับคืออย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ มันจะมีเสียงข้างนอกออกมาด้วยนะครับ เราจะไปสร้างกันตรงนู้นนะครับ อันดับแรกนะครับผมกับดักที่1นะครับก็คือ กับดัก เชือกระเบิดนั่นเองนะครับเชือกระเบิดนะฮะ ใครเข้ามาเซิร์ฟผมนี่เจอกับดักไม่รู้ด้วยนะฮะ นะครับก็ไปตอนแรกครับเราก็ต้องติดตั้งอันนี้ไว้ก่อนนะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับแต่ถ้านี้แล้วเขาจะทำเป็นคล้ายๆกับ เป็น ที่อันแบนๆนะครับ ก็ผมจะเอาอันนี้นะฮะ ความสุขมานะทุย นะครับต่อมา ก็อันดับแรกก็คือต้องใช้เชือกนะครับ เชือกแล้วก็ TNT นี่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวจำเป็นแล้วก็ตะขอใช่ไหมตะขอ แล้วก็ไปป๊าบติด เตะนะครับแล้วก็ทำการเอาเชือกมา บับ บับ บับบับบับ นะครับนี่นะ เดินก็จะ กึก กึกกึก เอาชิบหายแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับแล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเป็น
โอเคครับ
พลาดนะครับเรามีคู่มวยที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันเยอะเลยทีเดียวครับวีรชนสไทยเศรษฐ์จะพบกับ10
นะมันก็จะทำการเนี่ยเป็นเชือก เล็กๆนะครับ แม่นะครับ
แสนสแสนแก้ววันพิชิตศรีกระนวลยิมกับแฟร์ไทยกีฬาสปอร์ตอากีล่าสปอร์ตนะครับแล้วก็พยัคฆ์น้อยอเพชรหนึ่งกับขุนพล
จากนั้นครับทำการเอา TNT วางตรงนี้นะครับ เอา TNT วางนะครับแล้วก็ทำการประกอบเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ
พยัคฆ์คำพันธ์นะครับ ส่วนผู้เปิดหัววันนี้มวยไทยครับ 154 ปอนด์ครับเป็นการ
อย่างเช่นผมจะประกอบเป็นรูปอย่างนี้นะครับ
ชิงแชมเปี้ยนของ
แล้วก็ประกอบเป็นอย่างนี้นะครับ
WBC มวยไทยในเมืองไทยนะครับก็ฝ่ายแดงนั้นก็คือคมเพชรเล็กลูกพระบาท
ก็ อย่างนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับรูปปราสาทนั่นเองนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินมาจากประเทศบราซิลนะครับเรียกว่าไม่ใช่เตะบอลเก่งอย่างเดียวครับ
ก็ มา
เก่งด้วยเนี่ยดูฝีมือครับมัทธิว
เอาซิมานะใครอยาก
อีไฟคลับครับไปบนเวทีเลยครับโอกาสนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญ
จะระเบิดผมนะครับเข้ามาเซิร์ฟผมได้เลยนะครับ
ท่านพลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิครับ
ค่อนข้างที่จะใช้ตังค์เยอะเหมือนกันครับในการสร้างเซิร์ฟ
รองประธาน WBC มวยโลกอันดับหนึ่งประธาน WKB
อ๋อชิบหายแล้ว นี่ครับแล้วก็จากนั้นก็บอกว่า
มวยไทยในเมืองไทยครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเนี่ยถ้ามึงเข้าไปเนี่ย
แอนดาซินกับยาตราโรคแพทย์ทหารตรวจท้องผู้ป่วยฉุกเฉินนั่น
ไอ อ๋อกด ชิบหายแล้ว
ผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมครับ
เอาเจออ้าวเห็นไหมพอเลยปุ๊บกระตุกก็จะเป็นไง
โดยครูวินัยจิต เราติดตามมอบเงินรางวัล
ดุม
สองคู่
ระเบิดดังบุ้ม
ไทยไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอศอกกลับหรือเข่าลอย 10,000 บาทแอนดาซินนะครับและ
นะครับ
30,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางจากแอนดาซินนั่นเอง
แต่ ขออย่า
ขอเชิญ
ทำให้มันใกล้ไกลเกินนะครับ
สาวพยาบาลเพื่อ
ใกล้ ไกลเกินระหว่างคลืบเท่านี้นะครับระหว่าง
จาก
จากเนี่ย
อุบัติเหตุ
นะครับ
ทีมงาน
อย่าทำให้มันเลยเกินนะครับไม่งั้นจะ
ทีมการรักษา
ไม่ระเบิดทำให้เราไม่ตายได้นะครับ
บาท ด้วยความปรารถนาดีจากแอนดาซินนะครับ
ก็ ไป แล้วก็กับดักที่3นะครับ
ครูเก่งกองใหม่บรมราของการพระบรตาเพชรติดต่อ
ระเบิด เซนเซย่านะครับระเบิดเซนเซย่า
ยาดมเหล้าตรา
ก่อนแรกครับเราจะต้องขุดบล็อก 4 บล็อกนะครับ
แดงแผ่นสีแดง ประวัติข้อมูลเชิญเลยครับ
1 2เอา
เราครับเข้าสู่ที่ดูมือเจ็ดครับของสถานโดยการชิงแชมป์ WBC มวยไทย
ได้เฉยเลยนะครับ 4 บล็อกก็ลึกลงไปครับเพราะเราจะต้อง
พิกัด154 ปอนด์ครับไปดูกางเกงสีแดงก่อนครับคมเพชรลูกพระบาทที่ชื่อว่ากิติศักดิ์ศักดิ์
ใช้นะครับ ก็ กบ ด้วย TNT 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 นะครับ
ครับจากพระพุทธบาทสระบุรี
แล้วก็
101 ครั้งครับชนะ 75 แพ้ 46 อายุเพียง 24 ปี
อันนี้ก็ได้นะ นี่ เอาเป็น ผมว่าถ้าจะให้เนียนนะครับ
185 เซนติเมตรนะครับกรรมการวุฒิสมมาพรครับ ที่บางเกงทุ่งทอง
ต้องใช้
น้ำเงินมัดยู
เป็นดินนะครับ
อีลิไฟขับนะครับ
ใช้เป็นดิน
นักชกจากบราซิล
เนียน
5 ครั้งชนะ 34แพ้ 11 ไฟที่
เนียนบอกแล้วเนียน
9 ครับ108
นี่ที่ TNT อยู่นะครับ
ให้กับอองตวนบินโตที่
เรานะครับก็ทำการต่อสายนะครับ สายปุ๊บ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 หรือจะต่อก็ได้นะครับหรือว่าให้เพื่อนมันเหยียบนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องหลอกเพื่อนด้วยนะครับ หลอกเพื่อนนะเดี๋ยวไอ้ตุ่มกดไปไหนวะ ตุ่มกดไปไหนวะ วะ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  ตุ่มกดเฮ้ยชิบหายแล้วตุ่ม อย่าบอกนะขี้เกียจออกใหม่แล้วนะ ออกเข้าใหม่นะเว้ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไหนวะเฮ้ย เอออ๋อนี่ ตาเซอร์ ปาบไปนะแล้วก็ กดปึ๊บแล้วก็บอกเพื่อนว่า มึงลองเปิดดู อุ้ยอะไร มึงลองเปิดนะฮะเปิด กดเปิดไปเลยนะครับมันก็จะมีอะไรขึ้นมา ไม่เห็นมีอะไรเลย โกหกกันชัดๆ เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะระเบิดอย่างนี้ อย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหม กับดักที่2ครับกับดักที่3ผ่านไปแล้วนะครับ ซึ่งกับดักผมคิดเองนะครับผม ครับแล้วก็ทำการนะครับสร้างบ้านมานะครับสร้างอย่างเช่นผมจะเอาบ้านเป็นอย่างนี้นะครับ บ้าน เอาบ้านเล็กๆก็แล้วกันนะฮะ มันก็จะสร้างมา อ่ะอันนี้คือการทดลองเฉยนะฮะ อ่ะสร้าง คือสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ จะเป็นประตู2ประตูก็ได้นะฮะ แล้วก็บอกว่าข้างในเนี้ยมึง นะครับ ก็มานะครับ คือไอ้กับดักเนี้ยจะต้องให้ เจ้าตัวนั้นครับเห็นแต่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับห้ามเห็นด้านหลังนะครับเพราะว่าถ้าเห็นด้านหลังปุ๊บเนี่ย ผมจะทำการวาง TNT ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการวาง TNT ไว้ด้านหลังนะครับ อ่ะเรา ให้เห็นก็ได้นะครับนะแล้วเราจากนั้นเราก็ทำการกบปิดเข้าไป กบนะครับกบไป กบขึ้นกบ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 กดกบขึ้นนะครับก็ จากนั้นเข้ามาข้างในครับแล้วก็ วาง ตุ่ม ไว้นะครับ วางตุ่มไว้2ตุ่มนะครับแล้วให้เพื่อนเลือก ตุ่มไหนนะครับจะเป็นระเบิดแน่นะครับแล้วก็ แต่ที่จริงแล้วนะครับมันเป็นระเบิดทั้ง2อัน นะครับ ถ้าคุณ กดตุ่มถูกเนี่ย เราก็จะได้คิวนะสมมติที่คุณเล่นกับเพื่อนเนี่ย แยกกันว่า แกล้งกันอย่างเงี้ยครับแบบว่าใครจะได้คิวเยอะกว่ากันนะครับคุณก็หลอกเพื่อนนะมากดอันนี้นะครับกดคิวนึงละกดอันนี้ก็เป็น2คิวแล้วอย่างเงี้ย แล้วค่อยด้วยครับ
นะครับก็เรามีรางวัลปลอบใจให้ก่อนนะครับเป็นกำลัง
ประตูจงเปิดตุ้มตุ้มนะครับระเบิดจะเปิดเองนะครับผมจะเปิดแทนนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ3นะครับกับดักนะครับผมแถมให้อีก1กับดักดีไหม อ่ะไม่เอาดีกว่าแถมแล้วจะได้ว่า นะครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้คุณจะต้องทำคล้ายๆกับเป็นขึ้นนะครับ1 2นะครับ3 4นะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้เอา1 2นะครับอันนี้เอา1 2 3อันนี้เอา3นะครับ ชิบหายแล้วนะแล้วก็ ขุดพอดีเลยนะครับ พูดคำหยาบได้ง่ายฮะ ทุบบล็อกนะครับ2บล็อก1 2 1 2 1 2 1อันนี้เกี่ยวอะไรเนี่ยเฮ้ย ทำการเอา TNT วางไว้ กบทั้งสองเลยนะครับ ยิ่ง TNT เยอะเท่าไหร่ คุณนี่ยิ่งคิวได้เยอะเท่านั้นนะครับจากนั้นก็เป็นพื้นของทรายนะครับผม พื้นของทรายนะครับ ก็ทำเป็นอย่างนี้ไว้นะครับแล้วก็ ใช้นี่เหมือนเดิมนะครับปืบปืบคืบเข้ามา คืบเข้ามา บอกว่าให้เพื่อนเนี่ยกดให้เร็วที่สุด จะได้ของรางวัลนะครับ เพื่อนก็จะรีบกดละ กดกดกดเฮ้ยอะไรอ่ะเอื้อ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  เอื้อจะเป็นอย่างไงนะคะ ผมว่าวิธีนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะดีก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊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 บ